พวกเนี้ย
นี่ครับว่าร้านแหนงแหนมเนือง
มีแหนม แหนมแล้วก็หมูย็อ
ของฝากเขาก สั่งที่นี่ส่งกลับถึงบ้านทั่วไทยได้เลยครับ จุดต่อไปก็คือพระธาตุ
แล้วไปเอาที่ไหนอ่ะ
พระธาตุล่าหนองแต่น่าจะร้อนแล้วตอนนี้เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะลงไปไหวหรือเปล่าครับ
ไปเอาที่หัวลำโพงที่สิบหกถามไปเอาเปล่า
นี่ครับพระธาตุล่าหนอง นี่พระธาตุอยู่ตรงนี้ ข้างหลังผมแต่ว่าที่กลางน้ำนี่คือ
พระธาตุล่าหนองเนี่ยองค์จริงเนี่ยท่านตอนนี้ได้อยู่กลางน้ำไปแล้วนะครับเพราะเมื่อหลายร้อยปีก่อนเนี่ยตรงกลางน้ำนั่นเนี่ยก็คือเป็นแผ่นดินแหละฮะ
อ๋อ คือตรงนี้ไม่รู้เห็นไหมในกล้อง
ก็โดนกระแสน้ำโขงเนี่ย
โอเคอยู่กลางน้ำผมเห็นแล้วล่ะ
กัดเซาะไปนะฮะไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับส่วนองค์ที่อยู่บนบกณปัจจุบันเนี่ยก็คือว่าเป็นองค์ใหม่ที่สร้างขึ้นมานะครับเพื่อทดแทนองค์เก่านะครับผม
อ๋อพญานาคโอเค โอเคโอเคเราถ่ายไปดูครับ
ต่อไปเราจะไปนี่ครับเราไหว้อะไรนะพระธาตุ ชื่ออะไรนะล่าหนองเสร็จแล้วครับ และจริงๆตรงนี้เขาก็จะมีพญานาคนะปู่พญานาคสารพัดนึกอะไรนะผมจำชื่อแกไม่ได้ เขามีบริการเรือนะนั่งไป เพื่อไปลอยบูชา
โงแปะ โงแปะ
เออท่านพญานาคเนาะ
โงแปะกับชนโง
แต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปหรอกผมก็แค่ไป ดูถ่าย อ่าบรรยากาศรอบๆแค่นั้นเองครับเพื่อเก็บไว้เป็น อ่าความทรงจำเนาะว่าว่าเราก็เคยมาอะไรอย่างเงี้ยครับคราวที่แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้มาไม่ได้มาที่นี่ เออแต่ก็ดูแบบก็โอเคนะดูแบบ
ร้านนี้ก็น่าไปร้านเอกปลาเผาอ่ะมีขาย
เก่าอลังการ เดี๋ยวเราจะไปนี่ต่อครับศาลาเก๋ากู้อะไรเนี่ย
ร้านก็น่า เปิดหรือเปล่า เออ
นะครับเพราะว่าตรงนั้นเป็นเทวสถานซึ่งมันจะมีเทวรูปโบราณ
เรามาจะสงสารนี่แหละ โทรไปถามร้านเขาเปิดหรือเปล่า
แต่ตอนนี้อุณหภูมิความร้อนก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วผมก็ไม่รู้ว่า จะไหวหรือเปล่า แต่ยังไงมาถึงแล้วก็คงจะต้องแวะไปแหละนะครับ
เป็นร้าน
โอเค
บอสมันมีกินร้านนี้ละ
ศาลา อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะแก้วกูโอ้โหเธอเตรียมหมวกมาอย่างดีเลยนะ
อันนี้ไม่ใช่หมวก อันนี้ที่บังแว่น
โอ้โห ตรงนี้ก็เป็นเทวสถานเนาะถ้าเกิดเห็นเนี่ยตามข้างหลังผมอะ นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นศิลปะ เนี่ย แต่ต้องเดินต้องเดินเข้าไปดูข้างในอะครับว่าว่า ว่ามันคืออะไรครับ ประตูศาลาแก้วกู่ครับอ๋อข้างในก็มีนี่ โอเค เนี่ยบางส่วนเขาก็จะเป็นเนี่ยเป็นพระพระพุทธเป็นศาสนาพุทธนะครับ เขาก็จะมีเขียนบอกว่าเป็นปางอะไรยังไงอะไรเงี้ย เนี่ยก็จะมีพระสังสังกัจจายพระสังฆ พระกัญจายนะนะฮะหรือพระสังกัจจายนั่นเองเนาะ คือผมก็เลยยังงงๆว่า คือมันเป็นการผสมผสานของวัฒนธรรมอะไรนะ เออของฮินดูหรือเปล่า กับพุทธเนาะแต่เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลครับว่า ด้วยเหตุผลอะไรเขาถึงสร้างเทวาลัยแห่งนี้ขึ้นมานะครับ นี่ภายในครับก็จะมีศาลา ประดิษฐานอะไรองค์เทวรูปต่างๆนะครับ ก็เดินเข้ามาแล้วก็ เข้ามาบูชาเข้ามาอะไรได้อันนี้ก็จะมี อ่าเทวาลัยปางนี้คือพระอุมา เทวราชินีของสามโลกอวตารภาคอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเขาก็จะคงจะเล่าเรื่องราวความเชื่ออะไรบางอย่างนะฮะซึ่งเขาก็จะมีเขียน ไว้อยู่ตรงนี้ ซึ่งเราก็มาอ่านเพื่อเป็นความรู้ได้นะ เออผมว่าก็ดีนะครับก็เป็นแบบแปลกดีอะแต่คือตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเนี่ย ทำไมเขาถึงสร้างที่นี่ขึ้นมา เออไหม ยังไม่รู้แค่นั้นเอง นะครับ โอเคเนี่ยก็น่าจะมีเป็นพญานาคหรือเป็นอะไรเยอะนะ ข้างหลังเนี่ยองค์สูงๆอ่ะ นะก็มีหลายแบบครับ ต้องลองดูทั่วๆอีกทีหนึ่งก็ใหญ่เหมือนกัน
เทวสถานแห่งนี้นะครับ ก็จะสร้างขึ้นโดยปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ครับ ภายใต้แนวคิดว่าทุกศาสนาสามารถอยู่รวมกันได้นะครับ แล้วก็จะให้เป็นสถานที่แทนภาพดินแดนแห่งการหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงนะครับผม โดยเทวรูปที่อยู่ในเทวสถานแห่งนี้เนี่ยก็จะประกอบทั้งสิ้น สองร้อย กว่าเทวรูปนะครับ โดย การสร้างเนี่ยก็คือจะเป็นนิมิตของ ปู่บุญเหลือนะครับ ก็คือเห็นนิมิตยังไงก็จะสร้างรูปปั้นออกมาในลักษณะแบบนั้นนะครับ โดยไม่ได้มีการขึ้นโครงขึ้นอะไรก่อนนะครับ แล้วก็แท่นพระพระเทวรูปแต่ละอันเนี่ยก็จะมีเขียนคำสอนเขียนอะไรซึ่งเราจะสามารถไปอ่านได้นะครับ เพื่อเป็นคติสอนใจของเราอย่างเงี้ยนะครับผม ก็มีความแปลกตานะครับ แล้วก็มีความ ขลังแล้วก็ มีความผสมผสานของศิลปะ หลายๆอย่างนะครับ ก็ถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปนะครับ ผมว่าก็ควรที่จะได้ ไปแวะเยี่ยมชมกันครับผม
ออกมาแล้วฮะ ก็เรียบร้อยเราก็เดินครบแบบรวดเร็วครับเพราะร้อน ก็เดี๋ยว next station โอ้ กลางวันมาซื้อแหนมเนือง แล้วก็ไปกินข้าวร้านอื่นครับ แล้วก็ตอนเย็นก็กลับมากินแหนมเนือง เอออยากจะบ้า แต่รู้สึกเหมือนคนจะเยอะอยู่นะ ระวังนะ ไป ร้านเขาอยู่ริมโขงเลยฮะ นี่ครับบรรยากาศ ภายในร้านก็เป็นแม่น้ำโขงนี่
ตกลงเราสั่งอะไรบ้างครับ
โหเยอะเกือบทุกอย่างที่กิน
สั่งแหนมเนืองชุดใหญ่
เออ
กระยอทอดหมูย่างใบชะพู
อืม
ยำหมูยอ กระดูกกระดูกหมูอะไรไม่รู้อ่ะกระดูกหมูทอด แล้วก็ขนมจีนขนมจีนเลยนะ เธอสั่งขนมจีนอะไรไปนะ
อะไรเส้นสดอะทรงเครื่องทรงเครื่อง
เออ ขนมจีนเส้นสด
ทรงเครื่องสมมติทรงเครื่อง
เออ แล้วก็ หมูพันอ้อย
โอ้โห
หมูย่างใบชะพ
หมูย่างมัชพูอีก
ู
เออหมด
โอเค
สั่งเกือบทุกอย่างเลยอ่ะ
แล้ว ครบแล้วแหละ
ลองชิมกันดูครับ
โอ้ผักจานเบลเลอร์เลย
อ๋อยำหมูยอแล้วก็หมูยอสมุนไพร
โอเค ได้เลยชิมกันดูครับว่าจะสู้อาหารตอนกลางวันได้หรือเปล่า โอเค
ที่รักกินอะไรอ่ะ กันชง
Let's go.
Freedom. Freedom.
เราก็กินก่อนนะครับขนมจีนทรงเครื่องครับผม แต่ผมดูว่ามันน่าจะออกเหมือนแบบ น้ำพริกอะ
เออคือตรงเครื่องอร่อยนะมันไม่เผ็ด เหรอ
อร่อยใช่ไหม
ก็
แต่ต้องคนชอบกินผักนะเนาะมันก็จะมีแบบ
มีเครื่อง
กลิ่นผักๆอะไรเงี้ยครับ ก็เคยเนาะนี่อันต่อมาเล่นไฮไลท์เลยครับ
มอสไม่กินผักเหรอ มอสไม่กินผักเหรอ
แหนมเนืองนั่นเอง
เอาได้
นะ มันต้องแบบใส่แบบอย่างเงี้ยมันถึงจะสุดๆนี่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 
กินได้นี่ไม่ได้กิน
อร่อยอยู่ มะม่วงกินก็อร่อย เนาะ นี่ กระยอสดกระยอสด มันเหมือนปอเปี๊ยะแหละ แต่เขาก็อาจจะใส่ไข่ใส่ผัก นะแล้วก็ใส่แบบหมูยอร้านเขานั่นแหละ
ใช่
แต่แต่มันก็เหมือนแบบปอเปี๊ยะสดอะครับ
เอกเอามะม่วงไหมไม่ใส่มะม่วง
นี่นะดูนี่
เอากระเทียมไหม
จิ้มจิ้มก่อน
อันเนี้ยยัง
ให้บินมันเนี่ย
เดี๋ยวจะให้แปลก
เอาแป้งใช่ไหม แตงกวา
แป้งสุดท้ายแล้วครับกุ้งชานอ้อย เป็นไง
อร่อย
กุ้งชานอ้อยนี่คืออะไรวะ
กุ้งไง กุ้งหั่น กุ้งแล้วก็หั่นอ้อยแล้วก็แล้วก็ไปย่าง
เหมือนทอดมันกุ้งเหรอ
คล้ายๆอย่างนั้นแหละ ก็ต้องปรุงรสก่อนแล้วถึงมา ไม่ใช่กับอะไรที่เธอไปกินที่หนองมนอ่ะอะไรไอ้นั่นอ่ะ ที่เธอตามหา
จางรอน
เออแต่อันนี้มันไม่มีเครื่องเทศมันไม่มีเครื่องเทศเห็นไหม
อืม
มันก็รสจืด
อืม เหมือนทอดมันกุ้งเหรอครับ
ใช่
โอเค อันนี้แม่งเมนูสุดท้ายแล้วนะ
เออ
เออหมดจริงๆนะ
เราสั่งแบบเราสั่งเมนูอ่ะทุกอย่างเกือบทุกอย่างเลยได้เลย
สุดท้ายแล้วครับ อะไรวะหมูว่าหมูย่างใบชะพูครับ
ระวังร้อนนะ
ผมว่าอร่อยแล้วแหละเพราะมันคือหมูยอร้านเขาอะร้านเขาดังอยู่แล้วอะ
เพราะว่ามันต้องใช้เวลานานในการย่าง ทำได้อร่อยอร่อย
หอม
น้ำจิ้มมันก็มีน้ำจิ้มด้วย
เฮ้ยทำไมมีรสเผ็ดๆนิดนึงวะหรือว่ากินเผ็ดเยอะไปวะ ไม่กินกินของอันนี้ผมว่าไม่เผ็ดหรอกพอดี
ฉันว่าหมูยอมัน
กินพริกสดเยอะไปหน่อย
เผ็ดไหม
กินเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะไปเริ่มเดินเล่นริมโขงหน่อย มาเมืองริมโขงเราก็ต้องไป เดินริมแม่น้ำโขงครับ แต่อากาศก็ไม่ค่อยร้อนนะแต่ก็ไม่เย็นอ่ะ ไป
นี่ ฮาเล่หนองคายครับ
ตรงนี้
นี่รถสกายแล็บ เขามาจอดอยู่ริมโขง เราก็ต้องนี่ครับ ขึ้นสกายแล็บเฮ้ยนั่งพอวะ
เถิดมาก
แล้วมันไม่หนักไปหรอ
เธอขึ้นมา เธอเข้าไป
มันจะไม่หนักไปใช่ไหม
เธอมานั่งไอ้เธอมาเธอนั่ง ได้เออแล้วแล้วนี่ปอไปนั่งฝั่งโน้นโน่น
อ๋อ
เอา
อ๋อขึ้นได้ไหม
ได้
หกครั้งอะระวังตกนะเธอ
มาอีก
โคตรร้อนกลางวัน